สวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุผู้สุคนพี่น้องยายนิวก็มีข่าวมาอัปเดตเรื่องซ้อแอนอรดีพี่น้องแล้วก็โพสต์แคปชั่นแบบนี้พี่น้องจ๋าวันหยุดแต่งานเราไม่หยุดนะยังไปต่อวันนี้ผู้จัดการเปิดปิดจ็อบห้างานปังปังแฮชแท็กอรดีแบรนด์แฮชแท็กบังเอิญมันได้พี่น้องสุดยอดค่ะพี่น้องจ๋าซ้อแอนอรดีสุดปังหวานเมื่อก่อนแล้วก็ฉลองล้านวิวพี่น้องสุดยอดค่ะอรดีส่งเพลงเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะคะพี่น้องสุดปังมากพี่น้องขอยายนิวขออนุญาตซ้อแอนอ่านคอมเมนต์ด้วยจ้า เอฟ ซี กับว้าว take care บ้างนะคะซ้อแอนขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะพี่น้องสุดยอดเฮงๆปังๆรวยๆเลยค่ะปีทองแห่งยุคค่ะพี่น้องจ๋ายุคทองของซ้อแอนอรดีเฮงๆปังๆรวยๆนะคะขอให้น้องแอนอรดีอรดีแบรนด์มีผู้ใหญ่รักและเอ็นดูมอบงานดีๆปังๆดังๆเข้ามาตลอดมีพี่น้องรักและสนับสนุนมาให้กำลังใจอย่างอบอุ่นทุกเวทีนะคะซ้อแอนสุดปังพี่น้องจ๋าดีใจกับซ้อแอนพี่น้องถึงสวยถึงงามถึงหุ่นดีผิวดีหน้าตาดีโอ้สุดยอดค่ะพี่น้องจ๋าการันตีเจ้าภาพด้วยผลงานและผู้ชมหน้าเวทีเฮงๆปังๆรวยๆทุกคนนะคะอรดีแบรนด์ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปค่ะแม่นพี่น้องสุดยอดค่ะดีใจนำซ้อแอนอรดีของพวกเฮาพี่น้องจ๋าพร้อมทั้งบอสบอยศิริชัยกับโอ้ยสุดปังพี่น้องจ๋าอรดีแบรนด์กับหมอลำใจเกินร้อยไปทางใดนี่คือแบบ เอฟ ซี มาให้กำลังใจล้นหลามหน้าเวทีเนี่ยแบบเต็มไปเบิดเลยพี่น้องดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ๋างานนั่นการันตีเจ้าภาพอันจ้างต่อแทบทุกงานพี่น้องสุดยอดคักดีใจกับบอสบอยกับซ้อแอนอรดีพี่น้องเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะซ้อแอนพี่น้องท่านี้ก็ว่าสุดปังมากค่ะซ้อแอนอรดีขอให้เฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ก็เขามาส่งกำลังใจให้ซ้อแอนล้นหลามพี่น้องปังมากอรดีแบรนด์สวยทุกคนหุ่นดีทุกคนแม่นพี่น้องจ้าทีมงานเพิ่นสวยหุ่นดีคักพี่น้องสุดยอดคัก entertain เก่งโอ้ยสุดยอดมากจริงๆค่ะซ้อแอนอรดีสุดปังเลยค่ะพี่น้องจ้า เอฟ ซี ก็เข้ามาส่งโอ้ยดีใจกับบอสบอยซ้อแอนพี่น้องสุดปังอันแฟนคลับมาให้กำลังใจล้นหลามไปทั้งใดกับทั้งใดกับเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันนั่นบอสบอยกับซ้อแอนเพิ่นก็คู่สร้างคู่สมคู่บุญบารมี support ซึ่งกันและกันโอ้ดีใจนำเพิ่นพี่น้องจ้าจั่งใดก็ขอให้บอสบอยซ้อแอนเฮงๆปังๆรวยๆตลอดไปเด้อจ้าเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางพร้อมทั้งพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเฮงๆปังๆรวยๆเด้อจ้าพี่น้องพี่น้องมีความคิดเห็นว่าจั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อจ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ละจ้าเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย